อ่า มาแล้วแก๊งสางเขียวหนึ่งในสมาชิก แก๊งสางเขียว โอ้โหมือวางอันดับต้นๆนะครับ หมดแล้วใช่ไหมครับ
แล้วค่ะ
ได้ยินวอไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
ครับนี่เป็นบรรยากาศเส้นทาง ระหว่างอำเภอ บ่อเกลือก่อนเข้าอำเภอบ่อเกลือ จากอำเภออะไรนะ สันติสุขจังหวัดน่านครับ อ่าบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งกมที่สามสิบ อีกสี่สิบห้ากิโลถึงบ่อเกลือ วันนี้จะมุ่งหน้าไปยัง เราจะมุ่งหน้าไปยังดอยภูคา เนี่ยเส้นทางไปอำเภอปัวนะครับจังหวัดน่าน
ใหม่ๆเลยเนี่ย เรื่องผมเนี่ย
อันนี้เป็นอีกัวน่าเกาะโขดหินครับ